ไม่ได้วัดไซส์ส่งมาให้ผมดูก่อนวัดขนาดของความยาวของรองเท้าครับ ก็คือตาราง ADDA มันจะมีเบอร์ ซึ่งผมใส่เบอร์ประมาณนี้อะไรเงี้ย ตารางเขาก็กำหนดไว้ว่ามันก็คือเบอร์นี้เท่ากับกี่เซนนะยาว ผมก็เลือกเอาเคตามนั้นมาตามที่ขนาดเท้าเรา แล้วทีนี้ พอมาถึงเราจริงๆเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็คือมันเล็กไป ซึ่งแม่ค้าก็ไม่ได้วัดส่งมาให้ดูก่อนว่าไอ้เบอร์ที่เราเลือกเนี่ยมันขนาดเท่านี้นะอะไรเงี้ยแล้วลูกค้าก็จะได้อ๋อมันต้องเผื่อเบอร์ไว้อะไรอย่างเงี้ยต้องเผื่อเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็อาจต้องลุ้นเอาถ้าแบบสั่ง ก็ต้องลุ้นเอาว่ามันจะยังไงตรงตามตารางหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็มาดูกัน ก็ส่งไปเปลี่ยนก็จะเสียเวลา ก็ต้องกดขยายรับสินค้าใน Shopee อะฮะก็จะแบบ ก็เต็มแม็กเลยอะไรเงี้ย เพื่อให้แบบเราจะได้รอเวลาในการรอของกลับมา ก็เป็นไปได้ก็ฝากถึงแม่ค้าก็ที่ขายพวกรองเท้าประเภทแบบนี้นะครับ ก็วัดส่งไปให้ลูกค้าเขาดูก่อน จะได้ไม่เสียความรู้สึกกันด้วย ไม่เสียเวลากันทั้งสองฝ่ายด้วยเนาะฝั่งแม่ค้าพ่อค้าก็ร้านค้าก็ยุ่งกันอยู่แล้ว จะได้ไม่ต้องส่งไปส่งมาอะไรเงี้ยครับนี่ครับก็เป็นรุ่นนี้ AdDa 2DenSiTy นี่ครับ 5TD 75M สีเทาผมสั่งนี่ครับ ราคาเต็มในห้างก็ 425 บาท ก่อนหน้านี้ผมสั่งเบอร์ 8 ไป ซึ่งในตารางเขาระบุไว้เท่านั้นมันก็ไม่ตรง ซึ่งเบอร์ 8 รู้สึกจะประมาณ 26.5 หรือประมาณ 26 27 เนี่ยแหละครับ แล้วทีเนี้ยมาถึงผมจริงๆมัน ผมวัดได้ 25.5 ซึ่งมันเล็กมาก ผมมันเท้า 26.5 ไง ก็แต่แม่ค้าเขาเป็นคนเท้าใหญ่เขาใส่เบอร์ 8 25.5 ได้สบาย ก็คือคู่นั้นเขาใส่ได้สบายเลย แต่เขาก็ไม่ได้บอกผมว่าผมเป็นผู้ชายนะจะทักท้วงหน่อยว่า มันจะใส่เท้าเดียวกับฉันไม่ได้นะ เพราะก่อนหน้านั้นก็เปลี่ยนมาแล้ว ก่อนหน้านั้นก็เปลี่ยนมาแล้ว ก็น่าจะทักท้วงบ้าง Density มาดูตัวรองเท้ากันนะครับ ก็ งานก็จะนี่ครับ ดูงาน ก็จะมีแบบเป็นด่างๆบ้างอะไรเงี้ย เหมือนเวลาเก็บมาหรือส่งมาผลิตมา ตามขึ้นรูปบล็อก ของเครื่องพิมพ์อะไรเงี้ยนะ เครื่องผลิตเครื่องปั๊มรองเท้าออกมาเนี่ยครับ พื้นก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ครับเป็นแบบ เอาไว้ยึดเกาะ ก็จะมี เป็นเหมือนเขาเรียกนะ เหมือนเป็นยาง ที่ติดมากับ การขึ้นรูปรองเท้านะครับ นี่ต้องเดี๋ยวไว้ค่อยไปดึงออกนี่ครับ อีกข้างหนึ่งนี่ครับ ก็จะมีป้ายแท็กนะครับ Density นี่ครับ ผลิตธันวาปีที่แล้ว มีรุ่นมีขนาดมีเบอร์มีบอกนี่ครับก็ สีเทาเนี่ยจะเป็นฝั่งของ ส่วนของนุ่มซอฟต์นะครับ ส่วนสีดำก็จะเป็นส่วนแข็งเหมือนที่เขาระบุก็คือพื้นแข็งเนี่ยตัวนุ่มใส่สบาย นี่ครับก็คือเป็นรองเท้าเพื่อแบบเพื่อสุขภาพใส่แล้วนุ่มสบาย จะมาลอง คู่นี้ก็จะมีนี่ครับที่เขาขึ้นรูปมาแล้วมันจะติด ตรงนี้แล้วก็ดึงออกได้ นี่ครับเบอร์ 9รุ่นนี่ Y ใส่แล้วก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหม พื้นจะแข็ง นี่จะเหลือหน่อยหนึ่งเพื่อให้แบบสบายๆครับแบบ คือเราไม่เอารัดเราแบบเหลือมันไม่ต้องรัดเกินไปเวลาเดินเราจะลำบากอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยว ผมจะ วัดให้ดูว่า มัน จะยาวเท่าไหร่นะครับไอ้เบอร์ 9เนี้ยครับ ซึ่งตารางของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมบอกตอนนั้นแล้วกันว่า ตอนที่วัดนะอีกว่าตารางเขาเบอร์ 9 คือยาวเท่าไหร่แล้วของจริงมันคือเท่าไหร่ จะได้รู้นะฮะข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เปิดส้นใส่สบาย นะครับเดี๋ยววัดให้ดูนะครับก็ ถ้าเบอร์ 8 ในตารางเขาคือ C size 41 แล้วก็ยาว 27 ซึ่งผมก่อนหน้านี้แหละที่เป็นก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับเป็นเบอร์ 8 ก็คือวัดได้ 25.5 ซึ่งไม่ตรงนะครับอย่าก็เชื่อตารางไม่ได้แล้ว ทีนี้เบอร์ 9 ในตารางเขาบอกว่าเทียบเท่ากับไซส์ 43 ยาว 28 ก็มาดูกันนะครับวัดกันเลย หน่วยเป็นเซนนะฮะก็ นี่นะฮะแทงสุดเลยนะครับ นิ้วโป้งนิ้วชี้ชนนะฮะตลับเมตรชน ซึ่งก็วัดได้นี่เลยครับ26 26 ประมาณ 26 เห็นไหมครับ 26.5 ไม่เกิน ซึ่งเชื่อไม่ได้ครับอย่าไปเชื่อตาราง เห็นไหมครับ ไม่เป๊ะเราต้องวัด จริงๆถึงจะเป๊ะกว่า แต่ละรุ่นมันก็คือรองเท้าเขามันเยอะเนาะยี่ห้อเนี้ย เนี่ย26 26.5 ก็อันนี้คือขึ้นมาถึงขอบเลยก็ตกแล้วครับ ซึ่งขนาดเท้าผมพอดีเลย 26.5 เนี่ย เหมือนกัน เนี่ย 26.5 เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับ